นั่นแหละ
นั่นแหละตรงโคก เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งเป็นนะไอ้เหี้ย
ควายยิงโลด
นี่
เชือดมึงนิ่มๆเลยเลือดมึงเป็นลิ่มเลยปากไม่อยู่นิ่งเช็ดแค่เดี๋ยวกูทิมเลยสมองมึงโคตรนิ่มโดนดิสไม่ต้องดิ้น fuck ดูพวก bullshit เอาตีนสะกิดแม่งให้กลิ้งเลยเชือดมึงนิ่มๆเลยเลือดมึงเป็นลิ่มเลยปากไม่อยู่นิ่งเช็ดแค่เดี๋ยวกูทิมเลยสมองมึงโคตรนิ่มโดนดิสไม่ต้องดิ้น fuck อยู่พวก bullshit เอาตีนสะกิดแม่งให้กลิ้งเลย
โย โย โยโยพวกกูเก็บหมด กูก็แค่มาเก็บศพ กูเห็นใครเดินมาดงๆไม่รู้ไม่สนกูเก็บหมด ไม่ใช่หรอกเหยื่อล่อเพราะว่าก็แค่เอาเบ็ดตกทำได้แค่พอสงสัยไว้เด็กมึงชอบเก็บกดแนะนำให้เด็กหลบ พวกแรปแบบต่อแต่มึงไม่ใช่พายุมึงเป็นแค่ฝนที่ลงมาเปาะแปะคิดกันดูให้ดีก่อนที่พวกมึงจะบอกกูเกาะแก่หรือจับมึงเหยาะเป็นบอลก็เพราะพวกมึงไม่เหยาะแย่เหตุผลที่อ่อนแอก็เพราะทำได้แค่ดอบกัด เสียเวลาที่พ่อมึงรอให้แม่มึงคลอดจัดทำเป็นตะโกงตะโกนระวังจะโดนตะคอกกลับอยู่ดีๆไม่ชอบสงสัยมึงอยากจะวอดดับอ้อเก่งเวลาอยู่หน้าจอมันเจ๋งตรงไหนวะมึงเอาแต่งอแงพ่อแม่เป็นคนยังไงวะจะด่ากูเสือกแล้วมึงจะเสือกกูทำไมวะหรือกูด่าไม่ได้ทำไมพวกมึงแม่งเป็นใครวะไอ้สัส
เชือดมึงนิ่มๆเลยเลือดมึงเป็นลิ่มเลยปากไม่อยู่นิ่งเช็ดแค่เดี๋ยวกูทิมเลยสมองมึงโคตรนิ่มโดนดิสไม่ต้องดิ้น fuck อยู่พวก bullshit เอาตีนสะกิดแม่งให้กลิ้งเลยเชือดมึงนิ่มๆเลยเลือดมึงเป็นลิ่มเลยปากไม่อยู่นิ่งเช็ดแค่เดี๋ยวกูทิมเลยสมองมึงโคตรนิ่มโดนดิสไม่ต้องดิ้น fuck อยู่พวก bullshit เอาตีนสะกิดแม่งให้กลิ้งเลย
ย่ออ่ะเปิดดูเฟซมึงกูคงไม่ต้องฟอพร้อมปั๊บใส่เลยแบบว่าไม่ต้องวอร์มพวกมึงมีกันเท่าไหร่ใส่ให้หมดปากกากใน bad boy bastard กูคนเดียวก็พออ่ะย่อกูปล่อยไหลไปนิ่มๆมัดรัวมาด่ากูบอกตรงๆยังนิ่งๆว่ะอ่ะคนเดียวน่ะเนาะไม่ต้องชิ่งเดี๋ยวประตบไปให้ทิมคงไม่เก็บไว้บนหิ้งพระนะไอ้พวกเสนียดวงการไม่ชอบเหยียดแต่กูแม่งเกลียดคนนานนะฮะเห็นโพสเอี่ยวกับโชว์เสี่ยวบนรามและเรื่องอายุไม่ได้เกี่ยวเดี๋ยวปัดเดี่ยวกับบานเฮียอ่ะอย่าเหยาะแยะนักนะไอเฮียอย่ามากัดแขวะแซะทับซัดนะไอเฮียอย่าติดกระแดะแทะยับพับนะไอเฮียกูบอกให้แวบแวบวัดชัดละนะไอเฮีย
เชือดมึงนิ่มๆเลยเลือดมึงเป็นลิ่มเลยปากไม่อยู่นิ่งเช็ดเท่เดี๋ยวกูทิมเลยสมองมึงโคตรนิ่มโดนดิสไม่ต้องดิ้น fuck อยู่พวก bullshit เอาตีนสะกิดแม่งให้กลิ้งเลยเชือดมึงนิ่มๆเลยเลือดมึงเป็นลิ่มเลยปากไม่อยู่นิ่งเช็ดเท่เดี๋ยวกูทิมเลยสมองมึงโคตรนิ่มโดนดิสไม่ต้องดิ้น fuck อยู่พวก bullshit เอาตีนสะกิดแม่งให้ กลิ้งเลยไม่น่ารำคาญพวกของเก๊ทำเท่โถไอ้เย็ดเคเอาตีนไปอมแทนโอเล่อยากจะเล่นแม่งให้เละแล้วเตะแบบคาราเต้ไปให้ไกลๆส้นตีนตีพวก เอ็ม ซี คามิคาเซ่โรแบบเจียนจัดแม่คืนซัดก็ยังชิวพวกมึงแม่งอ่อนหัดแค่ลมพัดก็ยังปลิวแรปเห่อหมอยโดนกูสอยเป็นพันคิวและกูก็ยังไม่หยุดบรรเลงตั้งแต่เพลงไม่ถึงพันวิวมันแค่สะกิดถึงมึงจะได้สักสิบเที่ยวเห็นลังกันมาตั้งนานแต่ทำไมวงการแม่งบิดเบี้ยวเดียวก็ยังคงเรียวไม่ตามกระแสที่สุดเชี่ยวถึงคนฟังฮิปฮอปจริงๆอาจจะมีไม่ถึงสิบเสี้ยวขอร้องว่าจะมาเปรี้ยวถ้าเฟี้ยวไม่เท่าด็อกสไตล์อายุไม่เกี่ยวถ้าเสี่ยวไทยด็อกกันน็อกกระจายจับไปคนละช็อตให้พวก robot มันละอายเบื่อจะฟังมึงแพร่มและมันไม่ละแคะไม่ละคายโถไอ้ควายพ่อมึงตาย
พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย โครโมโซมมึงอาจจะ X แต่ว่าของพ่อมึง Y พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย เหรียญในปากคนอื่นเขาอมแต่ว่าของพ่อมึงคาย เสียงอะไรมันจ้าวมันเจียว นึกว่าแท้คงคิดว่าเฟี้ยว คิดว่าเหนียวคงคิดว่าเคี้ยวอยู่อีกไม่นานเดี๋ยวมึงก็เลี้ยว เป็นเด็กแรปแต่ไม่ใช่นักเลงร้องอะไรก็ไม่ดังสักเพลง ตอนไม่เมาพูดจาชัดเจน ถ้าคุณไม่ชอบผมก็เชิญคนละเลนค่ามนุษย์แล้วแต่ใครกำหนด ไรประโยชน์มึงก็ควรจะหลบ อีกไม่นานเราก็กลายเป็นศพพวกมึงไม่ต้อง act เดี๋ยวก็ตายกันหมด อยู่ไม่ยากแค่ยังทำประโยชน์ ครบสามสองถือว่าฟ้ามาโปรด พอรับไหวถือว่าฟ้าจะโหด แล้วพอถึงวันตายหวังว่าฟ้าจะโอบ ชีวิตมันไม่ง่ายไม่กล้วย โลกหน้าอยู่ถ้ามีคนละช่วย ไม่ได้พูดเอาเท่ซะด้วยเราก็คนเหมือนกันแค่อยู่คนละห้วย เครียดก็หากาแฟสักถ้วย รู้จักปล่อยและวางซะด้วย เจอคนเหี้ยได้แต่ขอให้รวยและสะบดในใจไม่เป็นไรว่าคุย พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย โครโมโซมมึงอาจจะ X แต่ว่าของพ่อมึง Y พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย เหรียญในปากคนอื่นเขาอมแต่ว่าของพ่อมึงคาย เอาใจเขาใส่เราสะบ้างจะอยู่บนหรืออยู่ข้างล่าง คิดเอาเองตอนอยู่ว่างๆไม่ใช่เลวใส่กันทั้งที่อยู่ข้างๆ อาบน้ำร้อนมาก่อนทุกอ่าง ใช่จะพร้อมมาก่อนทุกผ่าน มนุษย์เราไม่แตกไม่ต่างแต่ว่าคนซื่อสัตย์มักจะได้ทุกอย่าง เราก็สัตว์ต่างกันแค่ขน ไปดูโลกทุกแห่งและหน หวานแล้วเดี๋ยวก็ขุดก็ถมมีอยู่สองสิ่งไม่พืชก็ผล ชีวิตเดี๋ยวก็หวานก็ขม มีเงินทองก็อย่าร้อนอย่าหลง ใครทำดีขอให้สมประสงค์ตีตะกายใต้น้ำแต่ว่าสวยยังหง พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย